นี่ครับเมื่อเครื่องซักผ้าเรานะครับเสียบปลั๊กแล้วนะครับ แล้วก็เวลาเราเปิด เครื่องไม่ทำงานนะครับก็อย่าเพิ่ง ส่งซ่อมนะครับ สาเหตุนะครับที่ไม่ทำงานก็เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอนะครับวิธีการ ดูเครื่องซักผ้าเรานะครับก็บางท่านนะครับก็เสียบปลั๊กไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการเปิด นี่ครับ สรุปว่าเครื่องไม่ทำงานนะครับ นี่ครับถังปั่นเราก็ไม่ปั่นนะครับ เราก็ทำมาเปิดมาขนาดนี้นะครับยังไม่ทำงานนะครับก็ แม่บ้านหลายๆท่านนะครับก็คิดว่าเครื่องซักผ้าเราเสียนะครับ ก็ส่งซ่อมนะครับก็จะเสียเงินนะครับ สาเหตุนะครับที่เครื่องซักผ้าเรา ไม่หมุนนะครับก็ดู ตรงจุดนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะส่งซ่อมนะครับ นี่นะครับจุดตรงกลางนี้นะครับก็ เขาจะมีปรับนะครับว่า เป็นผ้าธรรมดาหรือว่า ผ้าสกปรกมากนะครับเขาก็จะมีวิธีปรับนะครับ ก็ ตำแหน่งการปรับนะครับก็คือให้ปรับมาซ้ายสุดนะครับก็คือ ธรรมดานะครับหรือ ปรับมาตรงสกปรกมากนะครับก็ให้ปรับได้ อ่าสองฝั่งนี้ครับอย่าไว้ตรงกลางนะครับเพราะเอาไว้ตรงกลางแล้ว สาเหตุที่เครื่องซักผ้าไม่ทำงานนะครับก็คือ นี่ครับเราปรับไว้ตรงกลางนะครับ นี่ครับตัวนี้ เครื่องซักผ้าเราไม่ทำงานครับเดี๋ยวผมก็จะปรับมานะครับด้านนี้นะครับ นี่ครับตอนนี้เครื่องซักผ้าเราก็ทำงานแล้วนะครับ เห็นไหมครับถ้าเราปรับไว้ตรงกลางแบบนี้ครับหยุดทันทีนะครับเครื่องซักผ้าเราครับก็ แม่บ้านก็สังเกตดูนะครับถ้าเวลาเครื่องซักผ้าเราไม่ทำงานนะครับอาจจะ มีใครมาปรับตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะหมุนนะครับก็ให้ นี่ครับก็สรุปก็คือให้ปรับมา ตรงขวาสุดหรือซ้ายสุดนะครับอย่าไว้ตรงกลางแบบนี้ครับเครื่องก็จะหยุดทันทีนะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ